ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
นฤบาลบ่พิษเผา ภูวนายกแห่ ภายสินาถกถา ท่านพรอง ไพเราะราชสุภางสิทธิสื่อสารนา เสนอบ่มีข้อข้อง คุณแค้นคำขาย อาไทยภูทะเรศลาแหล่งตะเลงโลกรือ เผยพระยศยินเยงยานแกล้ว สิบทิศทั่วลือละเวง วันเดชท่านนา ไปเริ่มรอฤทธิ์แผ้ว เพื่อนกล้า แกลนิ่ง พระพี่พระผู้ผ่านพบอุดมเอ่ยไปชอบเชษยืนหยุดร่มไม้ เชิญราชร่วมคดยุทธพเยอเกียรติไว้แห่ สืบกว่าสองเราสายสุดสิ้นหรือมี หัสดีรณเรศอ้างอวสาน นี้นา นับอนาคตการ ห่อนพอง ขัตติยายุทธบรรหาร คดคู่กันแห่ คงแต่เพื่อพี่น้องตราฟ้า ดินกระสาย ไว้เป็นมหรสพสอง สุขสันต์ สำหรับราชสำราญเริ่มรัง บำเทิงหฤทัยบาน ประติยุทธนั้นนา เสนอเนตรมนุษย์ตั้ง แต่ละเลอสวง ปวงไทยเทเวศทาง พรมัน เชิญประชุมในสถาน ที่นี้ ชมชื่นคดรำบาน ตูต่อกันแห่ ใครเชี่ยวใครชาญชีชเยตอ่างอวยเฉลิม หวังเริ่มคุณเกียรติก้อง กลางโรง ยืนพระยศอยู่คง คู่ลา สงครามกษัตริย์ทรง พบแผ่นสองรือ สองราชรอนฤทธรา เรื่องรู้ สอนเสริญ ดำเนินพจนะภาคพรองพันนา องค์อัครอุปราชา ท่านแจ้งกอบเกิดขติยมังณนึกหานเฮยขับคดเข้าหยุดแยงด่วนด้วยโดยทวิน หัสดินปินทะเรไทยโททรง คือสมิทธิมาตรงหนึ่งอ่าง หนึ่งคือคิริเมฆมง คนอาจมานเอ่ยเสียนสายงายงาควาง ไข่แควงแทงทอม สองโจมสองจู่จ้วงบำรูสองขติยะสองขอชู เชิดดำ กระลึงกระลอกดู ไว้ว่อง นักนา ควานขับคดแข่งคำเข็นเขี้ยวในสนาม งามสองสุริยราชลำเลอพิษ นาพ่อ พางพัชรินทราภัยจิต ศึกสาง รือรามเริ่มรนฤทธิ์ รบราบแลรือ ทุกเทศทุกทิศอ้างอื่นไทยไปเทียม ขุนเสียมสามารตานขุนตะเลง ขุนต่อขุนไปเยง ย่อนหาว ยอหัดเถิดละบองละเบง อังกุดไกวแห่ งามเร่งงามโทเท้าท่านสู่ศึกสาร โคดยานขัตติเยศเบืองออกทวัน โถมประทะไปทัน เหยียบยัง สารทรงราชรามัน ลงล่างแลนา เสยสายท้ายทันทาง คู่คำ ข้างเขิน ดำเนินนุนถนัดได้เชิงชิด นอนเรนทรทิศ ตกดาว เสด็จแสดงวราริศ รำร้อนขอแห่ ฟอนฟ้าแสงคอเงาอยู่เพียงจักพัน เบื้องนั้นนฤนาถผู้สยามินเบี่ยงพระมาลาพิน ห่อนพองสตราวุธอริน หรือถูกองเอ่ยเพราะพระหัตถ์หากป้อง ปัดด้วยขอทรง บัตรมงคลผ้าไทยทวารัต แวงเวียงเบียงเสียนสะบัด ตกตายอุกคลุกพลุกเงยงัดคอคดเสกแห่ เบนบ่ายงายแงนให้ ท่วงทอ ที่ถอย พลอยพลำเพลียกท่าท่าน ในรน บัดราดฟาดแสงพ้น พายฟอน พระเดชพระแสดงดล พระเดชคู่เข็นแห่ ถนัดพระอังสาคอน ขาดดาวโดยขวาง อุรารานราวแยกยนสยบ เอ็นพระองค์ลงทบ เท้าดิน เนื้อคอคดซ้อนซบ สังเวช วายชีวาตสุดสิ้น สู่ฟ้า เสวยสวรรค์